สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ กลับมาอยู่กันใน Guts and Blackpowder กันอีกแล้วนะ ก็ในวันนี้นะฮะ ตามชื่อคลิปนะ คือเราจะมารีวิวปืนที่เรียกได้ว่ากากที่สุดในเกมนี้นะฮะ นั่นก็คือ Nock Gun นั่นเอง ซึ่ง Nock Gun นะฮะ มันเป็นปืนของคลาสที่มีชื่อว่า Seaman ซึ่งมันก็เป็นคลาสที่ปกติเขาจะใช้ปืนอันนี้นะฮะ เป็นแบบปืน shotgun อะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้นะฮะคือ Nock Gun นะ โดย Nock Gun เนี่ยเป็นปืนที่มีราคาที่ไม่ได้แพงมากนะฮะ คือราคาทั้งหมด 300 ฟังนะ แต่ผมบอกเลยนะว่า ต่อให้มันจะราคาแค่ 300 ฟังเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะคุ้มอยู่ดีนะ โดยถามว่าปืนนี้มันไม่คุ้มยังไงหรอพี่ คือแบบปืนนี้มันสามารถยิงได้ตั้งแบบทีละกี่นัดวะเนี่ย7นัดนะฮะ นั่นแหละคือข้อเสียของมันนะฮะ คือถ้าเกิดเราจะ reload ทีนึงเนี่ย มันจะประมาณแบบ โคตรนานนะฮะอย่างที่เห็นไปเลยนะ ก็คือเวลาที่เขาบอกใน shop นี้นะฮะ คือประมาณ 20 วินาทีในการ reload แบบเต็มที่ 1 ครั้งนะ แต่ว่าความนานระดับนี้นะฮะ ก็แลกมากับ damage ตั้ง 250 damage ซึ่ง 250 นี้นะฮะ เป็น damage ต่อ 1 ลูกนะ คือถ้าเกิดเราโหลด 7 ลูกเนี่ย ก็คือเอา 250 ไปคูณ 7 นะฮะ คือแบบแรงมากๆ แรงจนไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแรงไปทำไมนะ และความโหดอีกอย่างหนึ่งของมันนะฮะ คือมันสามารถเจาะศัตรูเนี่ยได้มากถึง 10 ตัวเลย ก็คือพอๆกับไอ้ musket นะฮะเนี่ย แล้วก็มีระยะที่ไกลมากๆนะฮะ คือระยะสูงสุดตั้ง 650 เลย ซึ่งก็พอๆกับ musket เลยนะ ขาดแค่ 50 ก็จะเท่ากับ musket แล้ว คือเรียกได้ว่าเป็นปืนสายทำลายล้างแบบ 300% เลยนะฮะ แต่ว่ามันทำลายล้างมากเกินไปจนไม่รู้ว่าทำไมแบบ เราต้องการกระสุนตั้ง 7 นัดในการยิง 1 รอบนะ คือแบบสร้างเป็นพัน damage ไปทำไมไม่รู้ แต่วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำการรีวิวปืนให้ดูกันนะว่าเขาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการใช้งานจริงมากแค่ไหนกันเชียวนะ ก็ไปดูกันเลย มานะฮะด่านแรกของเรา ตัวของซานเซบาสเตียนนั่นเอง ไปกันนะจังหวะนี้ก็ตอนแรกผมยังไม่ใช้ Nock Gun แล้วกันนะใช้เลยแล้วกัน ตรงนี้มันจะมีซอมบี้มาเยอะมาก เดี๋ยวรอยิง เพื่อนโดนจับไปแล้ว ผมไม่ช่วยนะ ปืนผมมีค่ามาก ก็ระวังเพื่อนปึ๊บยิงไปโอ้เดี๋ยวระเบิดโดนตัวเองตาย เมื่อกี้เรียกได้ว่าคำนวณระยะแบบ Amazing เกินไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเกิดอีกทีตรงนี้นะ แล้วโหซอมบี้อย่างเยอะเลยตรงนี้ ก็เดี๋ยวมันจะมี runner ขึ้นมาจากตรงนี้นะฮะ ก็ Nock Gun เราน่าจะพอยิงช่วยเพื่อนได้อยู่มั้ง แต่เพื่อนเราต้องมาเคลียร์นี้ก่อนนะ ไม่งั้นเราแบบออกยากแน่ๆ เราอาจจะตายคาตรงนี้ได้เลยนะ คา spawn อะไปนะจังหวะนี้ let's go ใกล้ถึงเวลาแล้ว runner มันขึ้นมาแล้ว เพื่อนเดินหน้ามาหน่อย ผมจะ spawn โอเค เพื่อนไม่เดินแล้วนะจังหวะนี้หมดโอกาสแปลว่าโอเคได้โอกาสแล้ว ไปเพื่อนมันออกทางไหนวะเนี่ย ทางไหนทางนี้ <laughs> มองไม่เห็น โอเค เพื่อนเคลียร์ไปหมดแล้วว่ะไม่ได้แบบยิงเท่ๆเลย ลงไปข้างล่างกันนะฮะจังหวะนี้เมื่อกี้แบบมาปุ๊บตายไปเลย แต่ก็ได้เห็นความโหด Nock Gun นะฮะ คือเมื่อกี้ผมตายแต่ว่าศัตรูมันแทบจะหายไปทั้งฝูงเลยนะ เพราะว่ามันค่าเจาะเยอะมากปืนอันนี้ เอาละ มาเพื่อนมีใครต้องการความช่วยเหลือไหม ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้มีใครต้องการ Nock Gun หรือเปล่า ตรงนี้ซอมบี้มันน้อยเกินว่ะมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเอาละใครโดนซอมบี้จับวะน่ะจัดการไปก่อน โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนแบบ ตรงนี้เต็มละ <laughs> จะไปช่วยเพื่อนหมุนนี่สักหน่อย ไม่มีอะไรทำแล้วนะจังหวะนี้ก็รอไปเรื่อยๆนะ
A few moments later.
รู้สึกว่าข้างบนนี้จะมีประเด็นนะเพื่อนต้องการ Nock Gun ไหม มีใครอยาก เห็นความโหดของ Nock Gun บอ มี runner มาเดี๋ยวหลบก่อนเพื่อนระวังนะเพื่อน runner มันมาแล้ว ผมไม่ยิงปืนนะมันไม่คุ้ม2ตัว reload นานด้วย ชึบโอเค1ตัวชึบ2ตัวท่าแทงนี่เป็นท่าที่แบบ counter runner ได้ดีมากนะเพราะมันแบบค่อนข้างตีไกลอะเอาละ Nock Gun ทำไปทำไมไม่รู้ยิงเล่น <laughs> เอาละ reload กันนะฮะจังหวะนี้7กระบอกนะก็ยาวๆเลยซึ่งเราสามารถ cancel ได้นะฮะคือโหลดไป1นัดนะเนี่ยปุ๊บ1นัดแล้วก็กดยิงรัวๆนะฮะไม่จำกัดนี่ cancel นะตอนนี้เราบรรจุแค่2นัดพอถือว่าสมดุลนะฮะก็250 damage นะก็คูณ2ก็ไปเป็น500คุ้มละเวลานั้นถ้าเกิดเล่นในโหมด Objective นะฮะผมแนะนำให้คุณเนี่ยโหลดทีละนัดดีกว่านะอย่าไปแบบใช้มากกว่า2นัดเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวผมมาเคลียร์ตรงนี้ดีกว่ามีตรงนี้มีซอมบี้ให้ยิงไหม อู้มีเยอะเลยวะตรงนี้ bomber ปุ๊บ เมื่อกี้เราแบบกระเด็นถอยหลังด้วยนะคือปืนนี้นะฮะมันรุนแรงมากจนมี recoil ด้วยคือถ้าเกิดเรายิงนะฮะเราจะแบบถอยไปที่ตรงข้ามระยะหนึ่งเลยนะคือแบบ มันรุนแรงมากๆปุ๊บเนี่ย ก็เอาจริงนะถ้าเกิดคุณจะเล่นแบบยิงโหลดครั้งเดียวแบบนี้นะฮะใช้ไอ้ musket ดีกว่านะ <laughs> musket มันแม่นกว่านี้เยอะเลยอะแถม musket ตอนชาร์จมันโหดมากนะฮะคือแบบไม่ต้องกดตีนะแค่เดินชนซอมบี้ก็ตายไปแล้วเพราะมันมีดาบปลายปืนอยู่เอาละแล้วก็ รอต่อสู้กันกับฝูงซอมบี้ซึ่งเราไม่น่าจะได้ทำอะไรมากนะเพราะว่ามันก็นั่นแหละซอมบี้มันจะกระจายกันนะแถวนี้ แต่เดี๋ยวผมพังอันนี้ก่อนโอเคแล้วก็ถอยกลับมาผมเป็นแนวรังนะฮะจังหวะนี้ผมทำตัวเป็นแบบ musket ไปเลยนะ <laughs> รอยิงตัวที่แบบเป็น sapper หรือไม่ก็ตัวพ่นไฟหมายถึงว่าตัวปาไฟเพราะว่าเราน่าจะสามารถช่วยทีมได้เยอะมาก มาแล้ว sapper เอาไปละ <laughs> มาแล้วนะฮะ sapper ปึ๊บเอาไม่โดน <laughs> ว้าวเมื่อกี้เพื่อนเราใช้อะไรยิงวะน่ะเพื่อนเราใช้ Nock Gun หรือว่า shotgun น่าจะเป็น shotgun หรือเปล่าใช่ shotgun ปกตินะฮะเพื่อนเราแบบ ยิงแม่นมากๆนะ <laughs> เมื่อกี้ผมเล็งอยู่แล้วมันโดดหลบด้วย ตรงนี้มี sapper เพิ่มอีกไหมผมอยากได้ sapper อยากยิง sapper เล่น damage มันเยอะมากแต่ว่า กว่ายิงใครได้ทีนึงค่อนข้างลำบากชีวิตพอสมควรเลย รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรมาแล้วนะ แล้วเมื่อกี้มันบอกให้ขึ้นไปข้างบนแล้ว ก็ไปกันนะฮะจังหวะนี้ <laughs> Let's go แทบไม่ได้ยิงเลยคลิปนี้ ยิงไปแค่กี่นัดวะน่ะ ประมาณ 3-4 นัด เอาละแล้วก็ทำการเดินต่อไปกันนะ ก็มีอะไรไหมแถวนี้ มีใครต้องการปืนไหม มีคนต้องการปืนเต็มเต็มเลยเมื่อกี้ <laughs> ค่าความเจาะ10นะฮะ คือเจาะได้แบบโคตรไกลนะเมื่อกี้ สวยงามมาก โหลดแค่นัดเดียวก็โหดแล้วนะฮะปืนนี้ไม่ต้องไปโหลด7นัดนะ เสียเวลา แล้วก็ตรงนี้มี sapper ไหมมี sapper อยู่ เจาะเข้าไปไม่ตายได้ไงวะน่ะ250 damage เลยนะ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวผมโหลดอีกนัดหนึ่งมันนะฮะจังหวะนี้ <laughs> ไม่ต้องใช้ดาบแล้วคลิปรีวิวปืน จังหวะนี้ มี sapper อีกไหมอยากเจอ sapper มันมาอีกแล้ว มานะฮะ จังหวะนี้ปุ๊บ ไม่ตายฮาว <laughs> มันเลือด300เหรอ sapper อ่ะ ปกติมันน่าจะตายนะ ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้ผมถอยละ แล้วก็ตรงนี้นะฮะกำลังพยายามแบบปิดประตูอยู่นะ คือเดี๋ยวซอมบี้มันจะมาเสริมตรงนี้นะ ต้องทำการปิดประตูไว้ก่อนแล้ว runner มาแล้ว โอเค จัดการไปก่อน เอาละจังหวะนี้นะฮะ ถอยกลับได้ละ <laughs> ปิดประตูไม่สำเร็จ จะปิดประตูกันซอมบี้ซะหน่อย แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่านะ ซอมบี้ตรงนู้นอ่ะ บอดหลวงกลับมาได้แล้ว <laughs> เลิกปิดประตู มันไม่มีประโยชน์แล้ว เอาละ จังหวะนี้เมามัน ตอนนี้เราไม่มีเป้าให้เล็งนะ แล้วก็ตีดาบไปเรื่อยๆแหละ โอเค แล้วก็นึกว่า sapper เมื่อกี้ เห็นหมวกมันสูงๆ ไม่มี sapper ให้ตีเลยฮะ เพื่อนเราแบบเคลียร์หมดแล้ว น่าจะใกล้จบแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวจัดการนี้ก่อน จัดการไป โอเค ไอแบรี่เรียกแล้วนะฮะให้ขึ้นไปแพลตฟอร์มนะ let's go จังหวะนี้ bye bye แล้ว เดี๋ยวผมรอแบบรอยิงนี่ก่อน เพราะว่าแพลตฟอร์มมันแบบไม่ได้ลงเร็วขนาดนั้นนะ ผมรอยิงนี่ก่อน เผื่อว่าจะได้ยิงฝูงซอมบี้มันๆโชว์ ตรงนี้มี sapper ด้วย มาดิ sapper เพื่อนถอยมาได้แล้ว โอเค ถอยมาหมดเรียบร้อยนะฮะ มาผมรอยิงแล้วจังหวะนี้ คือเราไปกันหมดแล้ว ถ้าเกิดเราโดนจับมันต้องแย่แน่ๆ โอเค เสียงแบรี่ตายแล้วนะฮะ ไม่ยิงดีกว่านะ <laughs> กลับโดยด่วน let's go bye bye แบรี่ แล้วก็รีบลง เกือบไม่ทัน <laughs> เกือบได้ขาหักแล้วเมื่อกี้ โอเค มีใครต้องการการยิงสนับสนุนไหมเอ่ย ใครมันโดดลงมาตายวะเนี่ย IP 5บาทหลวง แล้วมีคนติดเชื้อหนึ่งคนนะตรงนู้น แต่ไม่มีใครมารักษาเขาละ แล้วก็ตรงนู้นโดนซอมบี้จับหนึ่งคน แต่ไม่น่าจะตายเพราะมันเป็นแค่หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนู้นโอ้โหโดนลุมนะฮะ แล้วก็ยิงสนับสนุนขึ้นไปนะ ตายไหม <laughs> ตรงมาตาย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นการช่วยชีวิตแบบ 300% นะฮะ ไม่โดนซอมบี้กัดตายตกตายแทน มีตรงไหนให้ยิงอีกไหม ผมค่าเจาะสูงมาก ผมรอยิงอยู่ เดี๋ยวผมรอ support ตรงนู้น ถ้าเกิดโดนจับผมจะ support ให้ ผมจะส่งเคอให้ไม่ต้องห่วง เพื่อนเราจะรอดไหมน่ะ จะ peak มากนะถ้าเกิดเขารอด มาดูกัน อ้าวเขาไม่รอด <laughs> เขาเดินตรงมาตายเอง <laughs> GG แล้วก็ตรงนี้ ยิงปิดท้ายไปแล้วก็ let's go นะฮะขึ้นเรือกันหมดภารกิจแล้วละบ๊ายบาย โอเคแล้วก็ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะช่วยจะสงสัยนะว่าแล้วไอ้ Nock Gun นี่มันกากไหนเนี่ยมันก็แบบดูเก่งดีไม่ใช่เหรอก็ความกากของมันนะฮะคือไอ้หน้าที่ที่คุณเห็นมาทั้งหมดเนี้ยไอ้ shotgun ปกติของไอ้ Seaman นะฮะมันสามารถทำได้หมดเลยนะ ด้วยความโหดของมันอะที่แบบมันกระจายกว่าแล้วก็มัน reload ไวกว่าไอ้ Nock Gun เยอะเลยนะมันก็เลยไม่ได้คุ้มเงินมากนะสำหรับ Nock Gun อันนี้ แต่ว่าช่างมันละกันตอนนี้เราทำการขุดหิมะไปกันนะก็เมื่อกี้ตอนเปิดแบบเปิดด่านมาไม่ค่อยมีอะไรมากก็เลยตัดมาเลย เอาละขุดมาอีกนิดนึงทีมแบบทีมนี้ค่อนข้างจะอีสปอร์ตมากคือเรียกได้ว่าแทบไม่มีใครตายนะฮะจังหวะนี้ไป let's go แล้วก็ Nock Gun หันกลับมายิงนิดนึงทางตรงปุ๊บยิงไปตายกี่ตัวไม่รู้แต่ไปแล้วจังหวะนี้ ตรงนี้ซอมบี้มาสวัสดีครับพี่หลบแบบดิจิตอล <laughs> หลบได้ไงไม่รู้เมื่อกี้เอาละแล้วก็ไปกันจังหวะนี้เปิดประตู เดี๋ยวเพื่อนเราจะไปเปิดไฟนู้นนะซึ่ง น่าจะโดนด่านะสำหรับคนที่เปิดนะเพราะว่า sapper ยังไม่มาเลย ถ้าเปิดนี่คนด่าทั้งเซิร์ฟแน่นอนผมบอกเลยมาดูกันเขาจะเปิดไหมหรือเขาจะเล่นเกมเป็น นั่นไงผมว่าแล้ว <laughs> sapper ยังไม่ได้สร้างเลย เรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้แชทเบอร์วาย เรียบร้อย GG ทุกคนได้เวลาแล้ว Kung Fu Fighting Gaming โอเคโดนไหมไม่รู้เหมือนเพื่อนจะแย่งนะเมื่อกี้เอาละแล้วก็ลงมา อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยสวยงาม นี่ผมเอาแบบเอาปืนที่ damage 250 มายิงตัวระเบิดเนี่ยนะโคตรคุ้มนะฮะจังหวะนี้ <laughs> อู้แล้วก็ไอคนบนเสาหอคอยอย่างนู้นมันไม่กลับมาด้วยนะคือแบบล่อซอมบี้นะฮะจังหวะนี้ชีวิตแบบชีวิตเสี่ยงตายมากๆเดี๋ยวผมขอแบบช่วยนิดนึง แล้วก็ตรงนู้นรู้สึกว่าจะตายไปคนหนึ่งละ เขาแบบชะตากรรมน่าเศร้ามากฮะจังหวะนี้ มีอะไรให้ยิงอยู่ไหมเนี่ยผมอยากยิงเอา sapper ร่วงไปแล้ว ไม่มีอะไรให้ยิงเลยว่ะ โอเคตรงนู้นมีระเบิด ยิงระเบิดไปสวยปืนนี้นะฮะแทบไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลยนะคือแบบทำหน้าที่แย่ง officer ซะงั้น officer ปืนเขาดีกว่าเยอะเลย Sapper bye bye <laughs> ไม่โดนมันโดนแต่ว่ามันไม่ตายอีกแล้ว โอเคจังหวะนี้หนีขึ้นเรือกันนะทุกคน bye bye <laughs> แล้วแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เอาปืนแบบ damage 250มายิงตัวระเบิด และต่อไปนะฮะเป็นด่านปารีสนะซึ่ง ไปกันทุกคนตรงชั้นใต้ดินนี้ปืนเราน่าจะโหดอยู่นะเพราะว่า7นัดนะฮะ blast ใส่ซอมบี้ตรงเนี้ยน่าจะเก่งอยู่จังหวะนี้ยิงเข้าไปปุ๊บ ตายกี่ตัวไม่รู้แต่น่าจะเยอะอยู่เพื่อเราแบบสามารถเปิดทางได้เร็วมาก อันนี้เป็นแบบ moment ที่หายากมากนะฮะที่ Nock Gun มีประโยชน์นะ เอาละจังหวะนี้นะครับเพื่อนเราพระเอกนะ <laughs> หยิบกุญแจมาแล้วหน้าอย่างเท่เลย ไป เรียกได้ว่า main character มากเมื่อกี้สวัสดีซอมบี้ bye bye เอาละแล้วก็ reload สักนัดหนึ่ง ผมไม่ควร reload ตรงนี้นะเพราะว่าซอมบี้มันไล่ตามอยู่แต่ว่าช่างมาเถอะเพื่อนเรามีคุ้มกันอีก2คนข้างหลัง ไปละ เอาละเดี๋ยวเราไปทำการพังกำแพงแบบกำแพงอิฐกันนะมา sledgehammer ต่อเข้าไปเรียกได้ว่าคลิปนี้นะไม่ใช่คลิปรีวิวปืนนะนี่คือคลิปรีวิว sledgehammer ไม่ใช่ ต่อเข้าไปอีก ต่อเข้าไปเรียบร้อย เอาละข้างบนนี้มีอะไรไหมมีอยู่แทงตายไปหมดแล้ว แล้วก็จัดการกับฝูงซอมบี้ตรงนี้นะฮะก็ตอนนี้ Nock Gun จะเริ่มมีประสิทธิภาพนะเพราะว่าซอมบี้มันจะมาแนวตรงเยอะมากเลยแถวนี้ sapper สร้างเร็วแล้วก็จะได้ไปกันแล้วไปต่อสู้ มานะฮะจังหวะนี้เปิดมาแล้วก็ ยิงอัดเข้าไปโดนแต่ไม่รู้โดนกี่ตัวมันไม่ขึ้นบอก แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บยิงเข้าไป มองไม่ค่อยเห็นเลยฮะคือแบบมันชุลมุนมากนะฮะจังหวะนี้ แต่เหมือนว่าจะเคลียร์ได้อยู่ แล้วก็ อีก นัดหนึ่งปุ๊บสาดเข้าไปโอ้โหซอมบี้เยอะมากข้างหน้าเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนไปนะจังหวะนี้ไม่มีใครเหลือข้างหลังแล้วละเดี๋ยวเวลาหนีแล้วไม่ต้อง reload เอาละมั่วอีหลีกันในถ้ำนะจังหวะนี้ฟันเข้าไปฟันมั่วๆแล้วก็ไปต่อ เอาละเปิดประตูนี่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เตรียมไปป้องกันซอมบี้ตรงสะพานตรงนี้นะ โอเคบันไดอยู่เนี่ย แล้วมันมีคนไปคุยกับ NPC อีกแล้วแล้วแบบซอมบี้มันก็รีบมานะฮะแล้วตอนนี้มีการโหวต kick กันนะ <laughs> โหวตแบบโหวตเตะคนที่รีบเกินไป เรียกได้ว่าจังหวะนี้เป็นเซิร์ฟที่เมามันมาก เรียกได้ว่าปืน Nock Gun นะฮะเป็นปืนที่ไม่ได้ดีมากนะในการจัดการ bomber เพราะว่ามัน reload นานมากเลยตรงนู้นจัดการไป แล้วก็มี bomber มาอีกตัวหนึ่ง2ตัวนะฮะจัดการเพื่อนโอเคปืนใหญ่จัดการให้ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ผมสาดไปโดน <laughs> รอบนี้แบบโชคชะตาเข้าข้างแล้วก็ปืนใหญ่สาดมาแต่ไม่โดนไอ้ตัวไฟเอาล่ะจังหวะนี้นะได้เวลาถอยกันแล้ว ก็ ผมเผลอโหลดไป2นัดช่างมันแล้วกัน เล็ง ยิงแถวแถวนู้นโดนไหมเนี่ย2นัดน่าจะโดนอยู่มั้งหรือไม่โดน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมองไม่เห็นเลยแต่จังหวะนี้นะฮะแนวปืนสุดยอดมาก3คนช่วยกันยิง ไปอีกนัดหนึ่ง ตรงนู้น โดนไหม เหมือนจะไม่โดน แล้วก็ตรงนู้น bomber อีกปุ๊บ อู้โดนได้ไงวะน่ะเดี๋ยวหรือว่าเพื่อนเรายิง <laughs> ไม่รู้ เรียกว่าจังหวะมันจะโดนมันก็โดนนะฮะแต่ว่าจังหวะมันจะไม่โดนเนี่ยก็คือมันจะไม่โดนเลยนะ ก็อีกนัดหนึ่ง ขอยิงอีก ตรงนู้น ปึ๊บ ไม่โดน แล้วก็ตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีตัวไฟมาน่ะ อยู่ไหนเอ่ยตัวไฟอยู่นู่นยิงไปว้าว <laughs> โดนด้วยรอบนี้สวยงาม เก่งนะฮะปืนนี้แต่ว่าเอาจริงนะใช้ shotgun ดีกว่ามา splash กว่าเยอะเลยอะตรงนี้ bomber มาอีกแล้วเรียบร้อยเพื่อเราแบบค่อนข้างรู้สถานการณ์ดีแล้วก็ตรงนู้นไฟมา ยิงเข้าไประดมไป3คนฮะจังหวะนี้ผมไม่โดนนะแต่เขาโดนโอเคแล้วก็จังหวะนี้นะฮะเรือมาแล้วนะเอาเป็นว่าเราช่างแบบช่างปืนนี้ดีกว่า Let's go ในเวลาขึ้นเรือแล้วเรือมานู่น ก็เดี๋ยวลองอีกนัดหนึ่งเผื่อว่าจะโดนอะไรเด็ดๆยิงมั่วๆแล้วกัน ตรงนู้นไป <laughs> ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าโดนไหมแต่โดดลงเรือกัน อีกนิดหนึ่ง ชึบจะมีใครขาหักไหม มาดูกันฮะ ลอดสะพานมานะ โอ้ทีมนี้เก่งว่ะไม่มีใครขาหักเลย โอเคในเมื่อใหม่นะฮะตกน้ำตายไปแล้ว โอเคก็เป็นประมาณนั้นนะฮะสำหรับ Guts and Blackpowder ในวันนี้นะก็โดยรวมสำหรับไอ้ปืน Nock Gun นะฮะก็คืออันที่จริงนะมันก็ไม่ใช่ปืนที่แย่ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าไอ้ปืน shotgun ธรรมดาของไอ้ Seaman นะฮะมันก็เรียกได้ว่าแทบจะสามารถทำหน้าที่เดียวกับไอ้ Nock Gun ได้เลยนะคือมันแบบเราไม่ได้ต้องการปืนที่มันมี damage มากมายขนาดนั้นนะแต่ Nock Gun มันน่าจะโหดนะในโหมดEndless ก็คือถ้าเกิดโหมด Endless ในช่วง wave 30 กว่าเนี่ยซอมบี้มันจะอึดมากนะฮะแล้ว Nock Gun เนี่ยมันน่าจะจัดการซอมบี้พวกนั้นได้ดีมากๆเลยนะแต่สำหรับโหมด Objective ทั่วไปนะฮะก็คือเรียกว่าแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคือถ้าเกิดคุณเล่น Seaman นะฮะคุณใช้ไอ้ปืนธรรมดาเนี้ยไอ้ Blunderbuss เนี่ยมันก็แบบเพียงพอนะเอาล่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะก็ถ้าเกิดคุณแบบเป็นคนที่มีเงินเหลือมากๆเนี่ยก็สามารถเอามาซื้อกันได้นะสำหรับ Nock Gun แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะฮะถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้เล่นโหมด Endless บ้าคลั่งขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดคุณชอบเล่น Endless นะฮะก็อาจจะเป็นปืนที่ ได้อยู่มั้งโอเคก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงนะก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้แล้วกันนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย